เพียงใจนี้ไร้รัก บทที่ 23 องครักษ์ขานรับเสียงดัง เริ่มใช้ร่างกายบึกบึน กระแทกบานประตูห้องหนังสือ ช่วยไม่ได้ ที่หลังประสบเหตุการณ์ลอบสังหารคราวก่อน ได้มีการเพิ่มความแข็งแกร่งแน่นหนาของประตู ทำให้เหล่าองครักษ์ในชุดเต็มยศ มิอาจกระแทกเปิดได้ในทันที ปั้ง ปั้ง เสียงกระแทกดังสนั่น ยังผลให้เรือนทั้งหลังสั่นคลอน ฝุ่นดินบนหลังคาถูกกระแทกจนร่วงหล่นลงบนเส้นผมของกวนจิ้ง ม้วนผ้ารวมถึงเรือนผม และอาภรณ์ของเฉินเซียง เขายื่นมือออกมาช่วยนางปัดฝุ่นออก
ไปกระแทกหน้าต่าง
เจียซินออกคำสั่งเสียงเฉียบอยู่ด้านนอก
หลังคาและผนังด้วย กระแทกให้หมด
เสียงกระแทก ดังสนั่นอย่างต่อเนื่อง สั่นคลอนห้องหนังสือ เหล่าขุนนางที่ติดตามเจียซิน และตั้งแง่รังเกียจกวนจิ้งมานาน อาศัยโอกาสนี้ ด่าทอเสียงดังอย่างรุนแรง
กวนจิ้ง เจ้าสร้างความโกลาหลไปทั่ว ทั้งยังฆ่าคนเป็นผักปลา สมควรตายยิ่งนัก กวนจิ้ง ออกมา กรรมตามสนองเจ้าแล้ว ปีศาจร้ายในกลียุค ฆาตกรที่ฆ่าคนนับไม่ถ้วน ออกมารับความตาย เจ้าต้องถูกสับเป็นพันเป็นหมื่นชิ้น เจ้ากับโยหลันน้องสาวทำผิดจารีต บิดเบือนศีลธรรม เป็นความอับอายใหญ่หลวงของแคว้นใต้ เจ้าทำเสมือนจักรพรรดิเป็นเด็กน้อย เห็นขุนนางชั้นสูงเป็นข้าทาส บังคับเหล่าขุนนาง ผิดหลักศีลธรรม ยังไม่รีบออกมารับความตายอีก
เหล่าขุนนางร้องประณาม
กวนจิ้ง กวนจิ้ง
กวนจิ้ง แม้แต่ดวงวิญญาณก็ขานรับ
ทำไมต้องฆ่าข้า กวนจิ้ง เจ้าเป็นคนยิงธนูไฟ เจ้าเป็นคนสั่งเผาเมือง ข้าไม่ได้ติดโรค ข้าไม่ควรต้องตาย
วิญญาณของชาวเมืองจิ่งเฉิง ฟูมฟายคร่ำครวญ
พวกเราไม่ได้ติดโรค ไม่ได้ติดโรค ข้าไม่ยอม ทำไมแม้แต่ลูกข้า เจ้าก็ไม่ละเว้น
เสียงร่ำไห้ของเหล่าวิญญาณมีเสียงเด็กเล็กเจืออยู่ด้วย เหล่าองครักษ์กระแทกอีกครั้ง ส่วนขุนนางที่ติดตามเจียซินมา ยามนี้กำลังตะโกนด่าเสียงดัง แต่ยามที่กวนจิ้งออกรบ และอาบโลหิตต่างน้ำ ขุนนางที่มีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด ดีแต่แก่งแย่งอำนาจ และพร่ำหลักการต่างๆนานาเหล่านี้ กลับเอาแต่หดหัว เสพสุขสำเริงสำราญ กวนจิ้งที่นั่งอยู่ข้างโต๊ะยังคงเขียนหนังสือต่อไป มือข้างที่มิได้จับพู่กันคว้ากุมมือของเฉินเซียง
กลัวหรือไม่
เขาเงยหน้ามองนาง นางเผยยิ้มบางๆ ไม่กลัว เขายิ้ม ราวกับรอยยิ้มและคำตอบของนางเป็นของล้ำค่าที่งดงามที่สุด ซึ่งสวรรค์ประทานให้เขา มือใหญ่บีบกุมนางแน่นยิ่งขึ้น พวกเขาเกาะกุมมือกันและกันไว้ ท่ามกลางเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น
กวนจิ้ง เอาชีวิตของข้าคืนมา
นางฝนหมึกให้เขา
ตัวการของภัยพิบัติในโลกมนุษย์ เฉินเซียง เจ้าลืมแล้ว
นางช่วยปรับแสงเทียนให้สว่างขึ้น ราวกับเสียงนั้นไม่มีอยู่จริง สายตานางมีเพียงเขา ไม่ว่าที่ใด นางจะไปกับเขา ไม่ว่าทำอะไร นางจะอยู่เคียงข้างเขา ไม่ฟังคำพูดใด ไม่สนใจเรื่องอื่นใด นางต้องการมีเพียงเขา ม้วนผ้าสำเร็จลงบทแล้วบทเล่า ภายใต้พู่กันของเขา ภายภาคหน้า หากมีผู้อ่านตัวอักษรเหล่านี้ คงเดาไม่ถูกว่าบันทึกนี้เขียนขึ้นในสถานการณ์เช่นไร ทุกครั้งที่ปลายพู่กันเขาเริ่มอ่อนจาง แต่ยังเขียนไม่หยุดนั้น นางจะกุมมือเขาอย่างอ่อนโยน และเลื่อนไปที่แท่นหมึก จุ่มหมึกอย่างแผ่วเบา ก่อนจะนำกลับมาบนม้วนผ้า ให้เขาเขียนประโยคที่ยังไม่จบต่อ และเขียนต่อไปเรื่อยๆ รอบด้าน เต็มไปด้วยเสียงร้องตะโกนอึกกระทึก ทว่านางกับเขากลับเคียงข้างกัน ภายใต้แสงเทียนอย่างเงียบสงบ
กระแทกเข้าไป ใช่ อย่างนั้นแหละ
เจียซินร้องตะโกนเสียงดังอยู่นอกประตู ผนังทนรับแรงกระแทกไม่ไหว จึงแตกร้าวจนเป็นรูเล็ก แสงสว่างและเสียงดังจากด้านนอกเล็ดลอดเข้ามา ครั้นเห็นว่าการกระแทกสัมฤทธิ์ผล เหล่าองครักษ์ยิ่งฮึกเหิมได้ใจ กระทั่งเหล่าขุนนางยังเคลื่อนไหวเบียดเสียดขึ้นมา ด้วยเกรงว่าจะพลาดโอกาสสร้างความดีความชอบในอนาคต พราง ครืน ผนังห้องพังลงด้วยถูกกระแทกเป็นรูใหญ่ ช่องโหว่นั้นทำให้ผู้คนที่หอบเหนื่อย เห็นกวนจิ้งที่ยังคงนั่งเขียนหนังสือ รวมถึงหญิงสาวที่งดงามดั่งนางสวรรค์ข้างกายเขา ทั้งสองมิได้หันมามอง ยังคงนั่งเงียบๆอยู่ใต้แสงเทียน ใบหน้าของเจียซินฉายแววกระเหี้ยนกระหือรือที่ซ่อนเร้นมานานปี หลายปีแล้ว ในที่สุดเสี้ยนหนามตำใจเขาก็จะถูกขจัดทิ้ง ขอเพียงฆ่ากวนจิ้งเสีย ราชสำนักของแคว้นใต้จะไม่มีศัตรูของสกุลเจียอีก เขาจะสามารถควบคุมจักรพรรดิกระทั่งสามารถบังคับจักรพรรดิที่ยังขาดเขาและทรงพระเยาว์ให้ทำพิธีส่งมอบราชบัลลังก์ให้เขากลายเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงของแคว้นใต้ เจียซินที่ยินดีปรีดาจนดวงตาแดงก่ำกำราชโองการในมือแน่นกำลังจะมุ่งไปยังห้องหนังสือแต่ยังมิทันได้เหยียบย่างเข้าไปด้านหลังพลันมีเสียงอาชาร้องใกล้เข้ามาเรื่อยๆอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็มาถึงนอกห้องหนังสือ
ใต้เท้าเจีย
หานเหลียงลงจากหลังม้าอย่างคล่องแคล่วค่อยๆก้าวเข้ามาข้างหน้าและค้อมกายคำนับเหมือนเช่นปกติ ผู้ที่ติดตามมาด้านหลังใช้ความเร็วสูงสุดเร่งตามมาสมทบทั้งหมดล้วนเป็นเหล่าแม่ทัพและขุนนางฝ่ายบุญและบู๊ที่จงรักภักดีต่อกวนจิ้งจำนวนคนมากมายกว่าฝ่ายของเจียซินมากนัก
หานเหลียง
เจียซินหรี่ตาลงมองคนหนุ่มในอาภรณ์สีดำผมสีดอกเลาที่เป็นผู้ช่วยมือฉกาจของกวนจิ้ง
เจ้าคิดจะช่วยเหลือเจ้านายของเจ้างั้นหรือ เจียมตัวบ้างเถอะ วันนี้เขาต้องตายเท่านั้น
หานเหลียงสีหน้าเรียบนิ่งเขาส่ายหน้า
ไม่ ข้ารีบมาเพื่อช่วยใต้เท้าเจีย ช่วยข้า เจ้าเพ้อเจ้ออะไร หรือเจ้าคิดว่ากวนจิ้งกล้าขัดราชโองการ
เจียซินโบกผ้าแพรสีเหลืองอร่ามในมือไปมา
เห็นหรือไม่ ข้ามีราชโองการในมือ
ราชโองการฉบับนี้สามารถเอาชีวิตกวนจิ้งได้
หืม
หานเหลียงเลิกคิ้วน้อยๆหยิบผ้าแพรสีเดียวแบบเดียวกันออกมาจากแขนเสื้อ
เผอิญว่าข้าก็มีราชโองการฉบับหนึ่งเช่นกัน ราชโองการฉบับนี้ของข้าเป็นคำสั่งของจักรพรรดิให้ฆ่ากวนจิ้งผู้โฉดชั่วเพื่อระงับความข้างแค้นของราษฎรและทำให้ประชาชนสบายใจ
สายตาของเจียซินปรากฏแววข่มขู่ใบหน้าของหานเหลียงกลับปรากฏรอยยิ้มจางเหมือนมีและเหมือนไม่มี
ราชโองการฉบับนี้ของข้าเป็นบัญชาของจักรพรรดิที่ทรงเห็นแก่คุณความชอบใหญ่หลวงของท่านอัครเสนาบดี จึงเลื่อนขั้นขุนนางให้หนึ่งขั้น และพระราชทานบรรดาศักดิ์เว่ยอ๋องสืบทอดไปทุกชั่วอายุคน เป็นไปไม่ได้
เจียซินร้องตะโกนอย่างเดือดดาลใบหน้าแดงก่ำ
ก่อนออกจากวังจักรพรรดิยังกำชับข้าหนักหนาว่าต้องสังหารกวนจิ้งให้จงได้ โปรดอภัยที่ข้าขอคาดเดาว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ก่อนหน้านี้ใต้เท้าเจียตกใจเกินพิกัดจนทำให้สมองเลอะเลือนไป
หานเหลียงไถ่ถามด้วยความหวังดี
เพ้อเจ้อข้ากระทำสิ่งใดไม่เคยผิดพลาด
เขาชี้ไปที่หานเหลียง
ราชโองการของเจ้าต้องเป็นของปลอมแน่ เรื่องสำคัญเช่นนี้ข้าว่าพวกเราควรจะกางราชโองการออกดูต่อหน้าทุกคนดีหรือไม่
หานเหลียงกางราชโองการบนผ้าสีเหลืองทองอร่าม แม้ตัวอักษรยังไม่ทันแห้งดีแต่เป็นราชโองการไม่ผิดแน่เจียซินขมวดคิ้วด้วยขัดสายตาของทุกคนมิได้จึงได้แต่กางราชโองการออก
ราชโองการฉบับนี้ฝ่าบาททรงเขียนขึ้นด้วยพระองค์เอง
เขาย้ำว่าเขาเห็นเองกับตาว่านี่เป็นราชโองการที่จักรพรรดิเยาว์วัยผู้อ่อนแอและไร้ความสามารถเขียนขึ้น
ลายพระหัตถ์ถูกต้อง
ราชโองการสองฉบับมีลายอักษรเหมือนกัน
เช่นนั้นจะเป็นความผิดพลาดอื่นหรือไม่
หานเหลียงถามอย่างสุภาพน้ำเสียงนั้นกระตุ้นต่อมโทสะของเจียซินจนหนวดแต่ละเส้นชี้เด่
หานเหลียง เจ้าอย่าคิดหวังจะยืดเวลา ตอนนี้ข้าจะใต้เท้าเจีย ท่านดูสิ ราชโองการของท่านไม่เหมือนของข้า
หานเหลียงยื่นมือออกมาชี้ราชโองการของเจียซินด้วยท่าทีปกติแสดงสีหน้าประหลาดใจ
ตราประทับในราชโองการของท่านเป็นตราลักขจรของอดีตจักรพรรดิ
เจียซินตกตะลึงจังงังสองตารีบกวาดมองราชโองการทั้งสองฉบับสลับกันไปมาราชโองการทั้งสองล้วนมีตราลักษกรประทับอยู่ที่ต่างกันคือราชโองการในมือของหานเหลียงประทับตราลักษกรของจักรพรรดิราชการปัจจุบันส่วนของเขากลับประทับตราเขามัวแต่สนใจเฝ้าดูฝ่าบาททรงเขียนราชโองการด้วยพระองค์เองแต่กลับลืมดูว่าตราลักษกรที่ประทับนั้นเป็นตราอันไหนแพ้ชนะเห็นผลแล้วเจียซินเข่าอ่อนทรุดลงนั่งกับพื้นของเหลวอุ่นจัดซึมผ่านชุดขุนนางและเห็นเป็นรอยอยู่บนพื้นหินสีขาวอีกครั้งทุกคนในเหตุการณ์ต่างเห็นกันทั่วหน้าหานเหลียงเดินมาประคองผู้สูงวัยที่ตัวสั่นงันงกขึ้นมา
ใต้เท้าเจียปลอมแปลงราชโองการเป็นความผิดใหญ่หลวงต้องถูกประหารเก้าชั่วโคตร
เขาพูดเรื่องร้ายแรงด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและแฝงแววปราณี
แต่ข้าคิดว่าจะต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่ เรื่องนี้ให้จบลงเท่านี้เถอะ อย่าให้ฝ่าบาทต้องทรงเป็นกังวลเลย ท่านว่าดีหรือไม่
เจียซินตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เขาพูดไม่ออกสักคำ พริบตาเดียวเหมือนชราลงไปหลายปี เขาไม่เพียงเอาชนะกวนจิ้งไม่ได้ แม้แต่ลูกน้องของกวนจิ้งยังเหนือชั้นกว่าเขา ที่แท้กวนจิ้งมีลูกน้องในมือที่ไม่เปิดเผยอีกเท่าใดกัน ครั้นเห็นสถานการณ์ไม่เข้าท่า บรรดาขุนนางที่ตามเจียซินมา บ้างก็ถอยบ้างก็หนี ต่างหลบลี้หนีหายไปกันหมด เวลานี้จึงไม่มีใครก้าวเข้าไปประคองเจียซินสักคน
มานี่ ส่งใต้เท้าเจียกลับจวนด้วย
หานเหลียงหันไปสั่งบ่าวรับใช้ให้รับตัวเจียซินไป เท้าที่ผู้อาวุโสเหยียบย่างลงบนพื้นล้วนปรากฏเป็นรอยเปียกชื้น เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว หานเหลียงจึงหันหลังกลับไปยังรูโหว่ใหญ่บนผนังห้องหนังสือและคุกเข่าลงอย่างนอบน้อม
รบกวนเวลาเขียนหนังสือของนายท่านแล้ว ข้าน้อยจะให้คนมาเก็บเศษหินและซ่อมผนังเสียใหม่ ต่อจากนี้ไปข้าน้อยขอเอาศีรษะเป็นประกันว่าจะไม่มีผู้ใดมารบกวนนายท่านได้อีก
เขาหมอบคารวะอย่างนอบน้อมด้วยน้ำเสียงคงเดิมราวกับมิได้เกิดเหตุอันใด ห้องหนังสือมืดทึบมีเสียงหัวเราะเบาๆดังลอดมา
เจ้าบังคับให้ฝ่าบาทมีราชโองการงั้นหรือ ขอรับ แล้วตรารักจกรล่ะ คนที่ข้าน้อยส่งไปอยู่ข้างกายฝ่าบาทหลายปีก่อน เป็นคนสับเปลี่ยน
กวนจิ้งหัวเราะอีกครั้ง
แผนนี้น่าสนุก ขอบคุณนายท่านที่ชมเชย หานเหลียง
ภูกันเขามิได้หยุดชะงักเลย
ขอรับ ในที่สุดเจ้าก็ทำให้ข้าวางใจ
ใบหน้าของหานเหลียงสาดประกายตื้นตันแต่กลับถูกปกปิดอย่างรวดเร็ว เขาลุกขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้ความรู้สึก
เชิญนายท่านเขียนหนังสือต่อ ข้าน้อยขอตัวก่อน
เขาถอยหลังและหมุนกายเดินไปยังห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์สกุลกวน เหล่าขุนนางทั้งฝ่ายบุญและบู๊รวมถึงแม่ทัพนายกองจำนวนมากรอเขาอยู่ที่นั่น ครั้นเห็นหานเหลียงจากไป บางส่วนในใจของเฉินเซียงก็พลันผ่อนคลายลง นางมิได้กังวลว่าหานเหลียงจะมาไม่ทันและตนกับกวนจิ้งจะมีอันตรายถึงชีวิต หากแต่ชื่นชมและดีใจที่การกระทำของหานเหลียงในวันนี้ได้พิสูจน์บางอย่างให้เป็นที่ประจักษ์ภาระหนักหน่วงของกวนจิ้งเบาลงไปไม่น้อยแล้ว
เฉินเซียง
นางได้ยินเขาเรียก อะไรหรือ นางถาม
เหตุใดเทียนจึงดับไป รีบจุดเทียนขึ้นใหม่เร็วเข้า
เขาพูด ยังคงก้มหน้า พยายามแยกแยะตัวอักษรบนม้วนผ้า แต่เบื้องหน้ากลับมีเพียงความมืดมน ในที่สุด เวลานี้ก็มาถึง ลำคอของนางตีบตัน ร่างบางเดินมาข้างกายเขา และประคองใบหน้าเขา แนบติดกับนางอย่างอ่อนโยน ข้าขอโทษ นางกล่าวเสียงแผ่ว หยาดน้ำตาเปียกชื้นใบหน้าของทั้งสอง กวนจิ้งกรีดน้ำตาตรงหางตาของนางทิ้ง เงียบไปครู่หนึ่ง เขาหลับตาทั้งสองข้างลง มุมปากระบายยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ช่างหม่นหมองและเศร้าซึมเหลือเกิน
ที่แท้ไม่ใช่เทียนดับ
เขาไม่โทษนาง แต่กลับโอบนางเข้าสู่อ้อมกอด
ดวงตาของข้ามองไม่เห็นแล้วใช่ไหม
อืม แค่เปล่งเสียงเพียงเสียงเดียวออกมา แต่กลับทำให้ลำคอแสบร้อนไปหมด
อีกหน่อยจะกลับมามองเห็นได้อีกหรือไม่
เขาถาม นางส่ายหน้า น้ำตาร่วงริน มิอาจเปล่งเสียงตอบได้
งั้นหรือ
เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจากเรือนผมของนางที่ไหลผ่านคางเขา ยามนางสั่นศีรษะ
งั้นไม่เป็นไร
เขาลืมตาทั้งสองข้างขึ้น เฉินเซียงเงยหน้าขึ้น เห็นเขาคำเปะปะ เพื่อนำพู่กันมาใส่ในมือนาง กวนจิ้งยิ้มอ่อนโยนอย่างให้กำลังใจ พลางกล่าวเสียงเบา
เจ้าช่วยข้าแล้วกัน
เฉินเซียงน้ำตาเอ่อคอ นางกำพู่กันด้ามนั้น และนั่งลงในอ้อมกอดเขา ยามเขาเอียงกายมาหา น้ำเสียงเรียบเรื่อยดังขึ้น
ต้องเปิดเส้นทางติดต่อคมนาคม เปิดเส้นทางทั้งเหนือใต้ออกตก เพื่อเป็นประโยชน์กับการขนส่งค้าขาย
นางจับพู่กันและเขียนตามที่เขาพูดทุกคำ ช่วยเขาบันทึกหลักการปกครองบ้านเมืองอันยิ่งใหญ่ต่อไป ปีต่อมาในฤดูใบไม้ผลิที่อากาศอบอุ่น ดอกไม้ผลิบาน เจี๋ยซินป่วยตาย 3 วันต่อมากวนจิ้งสิ้นชีวิต เจี๋ยซินเสียชีวิตเพราะความหวาดกลัว ส่วนกวนจิ้งเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ข่าวนี้ดังครึกโครมไปทั่วสองฝั่งแม่น้ำดาวค้อย ชาวแคว้นใต้กัดกุ้มเป็นกังวล ชาวแคว้นเหนือกลับรื่นเริงยินดี จักรพรรดิที่ทรงพระเยาว์ทำอะไรไม่ถูกเมื่อสูญเสียขุนนางใหญ่ไปพร้อมกันถึงสองคน โชคดีที่เหล่าขุนนางและแม่ทัพนายกองพร้อมใจกันเสนอชื่อบัณฑิตหานเหลียง จักรพรรดิจึงมีราชโองการแต่งตั้งหานเหลียงเป็นอัครเสนาบดีทันที ทุกอย่างกลับสู่สภาวะเดิมอย่างรวดเร็ว แคว้นใต้ยังคงมีราชสำนักสองแห่ง ราชสำนักในที่แจ้งอยู่ในวังหลวง ราชสำนักในที่ลับอยู่ในคฤหาสน์สกุลกวน ผู้กุมอำนาจคืออัครเสนาบดีหานเหลียง จากนั้นท่ามกลางสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิ เมืองเฟิ่งเฉิงก็ได้จัดพิธีศพสองครั้ง เพื่อส่งขุนนางใหญ่สองคนไปสู่สุคติ พิธีศพของเจียซิน แม้จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ ทว่ากลับร้างราผู้คน พิธีศพของกวนจิ้งใน3 วันต่อมาจัดอย่างเรียบง่ายยิ่งนัก ตามคำสั่งเสียของเขา มีเพียงเทียนขาวสองเล่ม เสื้อขาวหนึ่งชุด โลงไม้หนึ่งโลง ไม่มีดอกไม้สด ไม่มีการแซ่ซ้องคุณความดีของผู้ตาย มีเพียงญาติใกล้ชิดสี่คนแบกโลง ทว่าโลงศพเพิ่งพ้นประตูหน้ากลับมีเหล่าบัณฑิตและแม่ทัพ อีกทั้งกองทหารของแคว้นใต้ ติดตามไปตลอด ระหว่างทางทุกคนเงียบสนิท หาเหลียงเป็นประธานในพิธี แม้จะเป็นถึงอัครเสนาบดี แต่เขาไม่ขี่อาชากลับเดินไปส่งโลงศพของกวนจิ้ง ทีละก้าวทีละก้าวออกจากเมืองจนถึงสุสาน วันนั้นแสงอาทิตย์เจิดจ้า ระหว่างทาง หากพบขบวนศพ ขบวนพ่อค้าต่างพร้อมใจกันหลีกทางให้ ขบวนศพสีขาวเคลื่อนออกไปไกลจากเมืองเฟิ่งเฉิง หลุมฝังศพของเขาอยู่ทางทิศตะวันออกของเมือง เป็นสถานที่ที่มีทัศนียภาพงดงาม ด้านหลังมีขุนเขา ด้านหน้ามีสายน้ำ สามารถมองเห็นเมืองเฟิ่งเฉิงได้จากที่ไกลๆ ขบวนส่งศพทอดตัวยาวเหยียดไปไกล ผู้คนรอบด้านบ้างก็นิ่งงัน วางสีหน้าไม่ถูก บ้างก็สุขสมเปรมปรี ส่วนหญิงสาวแบบบางที่สวมหมวกสานปีกกว้าง ยืนมองอยู่เงียบๆ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลัง เอ่ยถามเสียงค่อย
เป็นอะไรไป
นางหันกลับมาบอกเขา ไม่มีอะไร เพียงแต่เจอขบวนส่งศพของใต้เท้ากวน
งั้นหรือ
ชายหนุ่มก้มหน้า
พิธีศพครั้งนี้ ยิ่งใหญ่เกินไปหรือไม่
ไม่เลย พิธีเรียบง่ายยิ่งนัก นางว่า แต่คนเดินตามขบวนมีมากมายเหลือเกิน แบบนี้เราคงผ่านไปไม่ได้ ข้าว่าเราเลือกเดินทางอ้อมดีกว่า
ก็ได้
เมื่อได้ยินบทสนทนาของคนทั้งสอง คนข้างๆจึงหันมามอง เห็นเพียงหญิงสาวผู้นั้นประคองชายหนุ่มอย่างระมัดระวัง ในมือเขาถือไม้เท้า เคาะไปข้างหน้า ผู้คนจึงรู้ว่าชายผู้นั้นตาบอด และพากันหลีกทางให้ทั้งสองเดินไปก่อน จวบจนทั้งสองเดินออกไปแล้ว พื้นที่ว่างจึงถูกเติมเต็มด้วยคลื่นมหาชนที่อยากมาดูความคลึกครื้น หญิงสาวประคองชายหนุ่มไปยังรถที่ลากโดยลาแก่ เจ้าลากำลังเคี้ยวหญ้า หญิงสาวไม่รีบร้อน รอให้มันกลืนหญ้าจนหมด และปล่อยให้มันค่อยๆตัดสินใจว่ามันจะหยุดหรือจะเดิน ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ